เร็ว เร็ว มาหาแม่นี่เร็ว มาเร็วสิ อะไรวะ พอแม่ถ่ายวิดีโอนี่ไม่มาแล้วอะ มาเร็ว กัปตัน ปี๊บปี๊บปี๊บ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย มาเร็ว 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 เออ มาเร็วๆ มาเร็วๆ เร็วๆ จะ 1 นาทีแล้วเนี่ย เร็วๆ ตึงตึงแตะ หนึ่งดึงแตะ มาเร็วๆ มาเร็ว เปลี่ยนเป้าหมายเฉยเลยลูกกู กัปตันดูนี่ ตัน วู้ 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 มาเร็ว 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 เร็ว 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 มาสิ เร็ว มาเร็ว คลานมาหาแม่สิเร็ว มา มา มาเร็ว เออ ลูกแม่คลานได้แล้ว ดูสิ เร็ว มาเร็ว นั่นแหละ เร็วๆ มาเร็วๆ ลูกแม่คลานได้แล้วนะ อะไร เร็ว มาเร็ว ติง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  ติง นิ่ง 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 เออ มาเร็วๆ เร็วๆ กระดึบกระดึบมาหาแม่สิเร็ว ระหว่างทางมันมีอะไรล่อใจหนูเยอะใช่ไหมนะฮะ ฮะ มาเร็ว เร็วเร็ว กระดึบมาหาแม่เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว เออ มาเร็วเร็วเร็ว ระยะทางแค่นี้ใช้เวลาเกือบ 3 นาทีไหม ฮะ เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว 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 นี่ไง จะถึงแล้ว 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 เร็วเร็ว อะไร แตะมือแม่เร็ว แตะมือแม่เร็ว เร็ว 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 ไอ้ยะ ไอ้ยะ <laughs> เอาเลย เก่งที่สุดในโลกเลย ลูกใครเนี่ย โอ้ย ฮะ อีก3 วันก็8 เดือนแล้วเนี่ยเพิ่งจะกระดึบ อ๋อแต่ก็เก่งเก่งอ๋อลูกแม่อ้วนไงเนาะ อ๋อ